สวัสดียามบ่ายจ้า คลิปนี้กี้มาอัปเดตรายอำเภอของภาคอีสานตอนบน อีสานตอนล่าง แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรามาเช็คเรดาร์ของอีสานตอนบนกันเลย ตรวจเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีหมายเลขหนึ่งตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนเพิ่มขึ้น ปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอภูเรือ อำเภอผาขาว อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย อำเภอคอนสาร อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ อำเภอภูผาม่าน อำเภอชุมแพ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น อำเภอหล่มเก่า อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ระมัดระวังเรื่องฝนตกหนักลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่เนาะ มาดูอีสานตอนล่างตรวจเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเช่นกัน กลุ่มฝนอ่อนตรวจพบในเขตอำเภออาจสามารถ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด กลุ่มฝนปานกลางตรวจไม่พบค่ะ กลุ่มฝนหนักอยู่ที่สปป.ลาว พี่น้องชาวลาวระมัดระวังเด้อจ้า ฝนหนักเนาะมื้อนี้ต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ตรวจเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอหนองจิก อำเภอปะนาเระ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี อำเภอบันนังสตา อำเภอกรงปีนัง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา อำเภอตากใบ อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส รวมถึงในทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน และชายฝั่งบริเวณประเทศมาเลเซียนะคะ มีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มขึ้นและพื้นที่เพิ่มขึ้น และตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี อำเภอรามัน อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา อำเภอรือเสาะ อำเภอศรีสาคร อำเภอจะแนะ อำเภอสุขีริน อำเภอเจาะไอร้อง อำเภอเมืองนราธิวาส อำเภอระแงะ อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาสรวมไปถึงในทะเลอ่าวไทยและชายแดนประเทศมาเลเซียมีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มขึ้นและพื้นที่เพิ่มขึ้นค่ะ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมกี้จะนำมารายงานให้ทราบนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย